ตำรวจที่เป็นตำรวจสอทสองนะคะที่วันนี้เดินทางไปกับคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าอาจจะต้องแจ้งความกลับทางนายเป้ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ด้วยนะคะในกรณีที่นายเป้ไปให้การเท็จนะคะแล้วก็บอกว่าตำรวจสองนายนี้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการรีดไถเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะคะ ก็เป็นการเปิดเผยจากทางตำรวจทั้งสองนายนะคะบอกว่าเบื้องต้นที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาว่าตัวเองกระทำความผิดในการไปรีดทรัพย์ผู้ต้องหาตัวเองก็มั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิดค่ะแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งนะคะซึ่งตัวเองก็ต้องใช้สิทธิ์ในการจะปกป้องรักษาสิทธิ์ตัวเองเหมือนกันเชื่อว่ามีการแจ้งความเท็จดังนั้นจึงต้องเดินทางมาที่สภ.คูคตเพื่อแจ้งความในการพิสูจน์ความผิดว่าสิ่งที่นายเป้พูดไม่ใช่ความจริงและเป็นการแจ้งความเท็จเพื่อให้ทางตำรวจทั้งสองนายต้องรับโทษนะคะ คือตำรวจทั้งสองนายเนี่ยพยายามที่จะสอบถามพนักงานสอบสวนแล้วว่าคนที่แจ้งความมีคนเดียวหรือว่ามีหกคนตามบันทึกรายงานเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นการบันทึกภาพเป็นการบันทึกภาพรวมที่แจ้งไปนะคะว่ามีผู้เสียหายทั้งหมดหกคนแต่ว่าหกคนนั้นกล่าวหาตำรวจสองนายว่ายังไงและหนึ่งในหกหรือว่าใครกันแน่ในหกคนนี้เป็นคนกล่าวหาก็อยากจะรู้มากนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบแต่อย่างใดดังนั้นพอดูจากการที่แจ้งแล้วก็คำให้การวันนี้จึงต้องมารักษาสิทธิ์ตัวเองเพื่อร้องทุกข์กลับค่ะ คือตอนนี้พยายามจะหาคำตอบนะคะก็ยังไม่ได้คำตอบแล้วเมื่อโดนกล่าวหาแบบนี้ก็ยืนยันว่าจะเอาผิดนายเป้แน่นอนนะคะ ทางคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายได้รับข้อกล่าวหาแล้วก็พบว่านายเป้น่าจะมีการให้การเท็จก็เลยมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.คูคตเนื่องจากว่าทางส่วนของคุณอัจฉริยะก็มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอว่าตำรวจทั้งสองนายไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาทุกขั้นตอนมีการบันทึกวิดีโอตั้งแต่ก่อนเข้าไปตรวจค้นจนเสร็จสิ้นภารกิจดังนั้นจึงใช้สิทธิ์ในการมาแจ้งความในเบื้องต้นวันนี้ค่ะก็เบื้องต้นก็แจ้งความนายเป้คนเดียวถ้ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมก็จะแจ้งความกับผู้ที่กลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญาคนอื่นเพิ่มด้วยไปฟังทางคุณอัจฉริยะกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่เราได้รับทราบ ข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยนะครับเราก็พบว่า นายเป้เนี่ย <coughs> นะครับน่าจะมีการให้การเท็จนะก็คือแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนสภ.คูคตนะครับ นะ <coughs> เพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่สิ่งที่เขามีการแจ้งความเนี่ยเราก็มีพยานหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับว่าเราไม่ได้กระทำความผิดตามที่เขากล่าวหานะดังนั้นเนี่ยทุกขั้นตอนนะเรามีการบันทึกวิดีโอตั้งแต่ตอนเข้าไปตรวจค้นจนกระทั่งนะภารกิจสำเร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> เราก็เลยใช้สิทธิ์ของเราในการมาแจ้งความดำเนินคดี
อืมหกคนที่ไปให้การเนี่ยค่ะตามหน้าจอนะคะคนแรกก็คือนายเป้นายธนินวัฒน์นะคะที่ทางตำรวจทั้งสองนายอ้างว่านายเป้เนี่ยให้การเท็จก็เลยทำให้ตำรวจทั้งสองนายถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปด้วย คนที่สองนายเศรษฐวุฒินะคะคนที่สามนายอภิรักษ์คนที่สี่นายจักริดนายพัฒนาคือคนที่ห้าแล้วก็คนที่หกนายเกียรติศักดิ์เดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่าทางตำรวจทั้งสองนายยืนยันแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครแจ้งความเท็จเอาผิดทั้งหมดแน่นอนนะคะ